กินมาม่ากับติดคอ <laughs> ว่าเสียงเสน่ห์กินโคก นี่พี่น้อง เห็นนิ่งไหมเนี่ยเห็นแม่ไหม
เห็นแต่ว่าไม่เห็นตั้งหัว
นี่
แม่ไม่หนี
เห็นไหมล่ะทำไมนิ้งออกไกลๆแบบนี้
เห็นมากกว่าเดิมเห็น
โอเค
ทั้งตัวเลย เห็นภูเขาข้างหลังนิดนึง
โอ้เห็นภูเขาสวยงามไหมนะคะทุกคน มาหาหอยด้วยกันจ้า
แต่ไม่ค่อยเยอะเห็นแค่ฝั่งโน้น เล็กๆ
ฉันได้อะไรกิน
มาม่ากึ่งสำเร็จรูป
<laughs> กินมาม่าดิบบ่
อือฮะ แล้วก็โคก
ได้โคกมาป๋องหนึ่งกับมาม่าห่อหนึ่งมากินดิบ มานั่งเฝ้าอีแม่หาหอย
อือฮึ
ถ้าบ่มีของกินก็อยู่บ่ได้
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
อือฮึ
<laughs> โอ้ยหอยหลายค่ะพี่น้องเอ้ย
แต่มีตัวเล็กๆ
ใช่ต้องเลือกหาเอาตัวใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวให้ไปขึ้นภูเขาก่อน แต่
เสียดายแต่ถุงมือไม่ได้เอามานะน้อง
ใช่ไหม แต่ทำไมต้องเสียดายล่ะ
ถ้าได้ถุงมือมันจะจกได้ง่ายไงมันอยู่ตามหินพี่น้อง
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เก็บด้วยนะ
โอ้สเน็กไม่ได้ช่วยเก็บสักตัวเลยรอบนี้ รอบนี้สเน็กได้สักตัวยาง ผมก็ไม่ได้มัดข้างหลัง เอามาเป็นหมูเอามาไปเป็นไม้กันหมา พอได้มีหมูคุย แล้วเป็นหนุ่มเราก็ไม่ได้มาแบบเป็นหนุ่มก็จะไปกับเพื่อนเท่านั้นแหละ
แม่นี่มีที่ชิวมากเลย ดูดิ
โอ้ยนั่งหินสูงแท้ ก้มหาเอาตามก้อนหิน
เห็นอีกทางนึงอ่ะ ตอนน่ะ ตรงที่หินมันแตกอ่ะ ตรงน่ะอีกตรงนึงน่ะแม่หมุนตัวไปทางนั้นเฮ้ยนั่นน่ะ แม่ ดูข้างหน้ามันเอง เอาหัวขอบไปแล้วก็มอง
หอยเน่าเลย หอยเน่า ครึ่งกระป๋อง ย้ายมุมค่ะย้ายมุม
เจ็บคอ โอ๊ย
ก้อนหินหลายหลายพี่น้อง มันเกาะหินอยู่นี่แหละ ของกินอันมีค่าของเรา เว้ยเอาอยากเถอะ เอาอยากแท้ พอได้หาพอได้สนุกพอได้ม่วนไป พอได้ออกบ้านนั่นเอง โอ้ยหอยเน่าเลย
อืม
มันอยู่ใต้หินเยอะๆพี่น้อง เล็บกะยา เห็นหนิงไหมหนิงมุดมาทั้งนี้แล้วเด้อ เห็นบ่เห็นข่อยบ่ข่อยมาทั้งพี่แล้วเด้อ มือกล้องไม่มีต้องตั้งกล้องเอาไว้เอง โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ โคตรใหญ่เลย ถือว่าอ้วนตุ๊กปุ๊กเลย กองอายุอายะอยู่ตรงนี้อุ้ยเห็นไหมนี่จ้ะ
มาแล้ว
เห็นไหมนี่
เนี่ยเรามันหนีหายไปตรงนั้นอ่ะ
<laughs> นี่นี่ตัวหนึ่งใหญ่เลยนี่ นี่ พี่น้องอันนี้ตัวใหญ่ นี่กองนี่นี่เห็นบ่หลายตัวอยู่
เรือครับ
อุ้ยนี่ตัวใหญ่ นี่ มีเรือครับด้วย อู้อย่างเยอะเลยตรงนี้พี่น้องดูเรือ เรือครับไปไหนเนาะเรือเนาะ ดูดอกแอปเปิลเด้อเดี๋ยวจะพาไปดูแอปเปิลพี่น้อง แอปเปิลป่า
มันไม่มี
ดอกมัน
อ๋อ
อุ้ยขึ้นได้ไปนี่ อุ๊บนี่ดอกแอปเปิลป่าพี่น้อง ถ้าติดลูกนี่โอ้โห เอาพริกเกลือมาจิ้มโลดจ้ะ บรรยากาศ ข้างทะเลมาหาหอย ดอกอย่างเยอะเลยจ้ะ มีบันไดเป็นสั้นๆเนาะเป็นหินเป็นสั้นๆขึ้นไปพี่น้อง หอมดอกเด้อ หอมนิดๆหน่อยๆนะคะเนาะนี่ดอกแอปเปิลพี่น้อง ดอกแอปเปิลเป็นลูก จะเอาพริกเกลือมาจิ้มลูกอ่อนๆนะมันจะเปรี้ยว บรรยากาศ นี่กะที่ตรงที่หนิงหาหอยจ้ะ หาหอยหางมหอยไป ฝนตกลบได้อยู่เด้ดิผานี่ หาผา เดี๋ยวไปหาหอยต่อพี่น้องถ่ายดูด้วยหนิงจะปาดก่อนเด้อปาดเอาปาดเอาก่อน เห็นหนิงบ่ มีแต่ตัวอ้วน
ว้าว
เสียงเขาเป็นอะไรกัน
เขาไม่รู้ ลองเพลงกัน สิงไง แม่ไอตัวห่านอ่ะ มัน ตัวมันลอยเหมือนคลื่นอ่ะ ลงแล้วก็ขึ้นลงแล้ว
ตัวหงส์บ่
อะไรไม่เห็นมีจอใหญ่ๆเลย
อยู่ใต้หิน โอ้ตกใจ
เนี่ยตัวนึงเนี่ยมันยังไง
ยกให้ดูดิ
เหยียบ ละเอียดมัน
ตัวน้อยก็หลายหลายนะน้องเนาะ ต้องเลือกหาเอาด้วยจ้ะ
แตกแตก โอ๊ย ถ้ามันจะเคลื่อนไหนล่ะ
แดดส่องตา
ฮะ
แดดส่องตา
แม่ไอ้ที่หอยที่หมูไปกินอ่ะที่อะไรมันคืออะไรวะ
หอยแมงภู่
มาหอยที่มันเป็นแบบเนี้ย นี่เห็นไหมที่หญิงกินหอยแบบเนี้ย หอยแบบ
หอยอันนั้นเขาเรียกหอยอะไรวะ นางรม
นางรมที่มันเป็นแบบนี้นี่
แบน
แบนๆแบบนี้นี่ อันนี้
ไม่ใช่อันนั้นมันหอยอันนั้นเขาไม่กิน
นี่แต่ว่านี่เห็นว่ามันหนิง เปิดศึกอะไร น้ำฝนกะอะไรนะ
โอ้อันนั้นหอยอะไร
ไม่รู้อ่ะ
หอยอันนั้น หอยเม่น
อ๋อแม่น มันกินยังไง
แค่เอา มีไข่มัน
มันมีมุกอยู่ข้างในไหม
ไม่มี
อ้าวมันเป็นอะไรที่มีมุกอยู่ข้างใน
หอยอันนั้นดอก หอยนางรมเหรอมีมุก เนาะ อุ้ยจะเต็มกระป๋องแล้วเด้อเน็กแป๊กกระเป๋าเรามาถวดกระเป๋าเราอยู่ไหน
ไม่
มันมีถุงแม่จะเทใส่ถุง
แตกไปหนึ่ง
หัวแตก อู้ไต่หินอันนี้หลายเด้อพี่น้อง
และนี่ ตัวที่มันเก็บมา
ตายแล้ว
เดี๋ยว ปักกัวปักกัวปักกัว ปักกัวเหรอ แทบจะขึ้นไม่ได้
ฝนมีดฝนมีด มีดเริ่มไม่คมละ เอาไปเอากระเป๋ามาทำไมจะเอาถุง ไม่เอาแค่คู่เดียว
ขุดเดียวเดี๋ยวก็กลับบ้าน
คู่เดียวก็ได้หลายคือกันเด้อเห็นคู่หน่อยๆ
อันนั้นคุดใส่ทรายจริงๆนะ
<laughs> คู่ชายสนิทตอนสนิทเป็นเล็กหน่อย5 ขวบ
หรือว่าหก
6 5
เฮ้ยกุ้ง กุ้งตัวเล็กๆกันนั่นอ่ะ
ปล่อยมันไปเถอะ
ถ้ามีคนอยู่ เห็นออกไปได้นะก็ดีนะ
เนี่ยก็ยกออกให้ดู
เอายกมาได้
พลังเยอะไม่ใช่หรือ
ไม่มี
เนี่ยหาสมบัติพี่น้อง นี่เห็นว่าสมบัติของเรา
โอ้โห ปฏิโทปฏิครั้ง มีโคตรเยอะเลย
กระมังแตก
อะไรมันหนักถึงหรอก
อติโทอติถัง
ปฏิโท
แงะไม่ได้ปะเนาะ โอ้นี่ไงตัวใหญ่
ใช่
ตัวใหญ่พี่น้อง
เนี่ยต้องผ่าข้างในมันดิ
มันผ่าไม่ได้มันต้องเห็นสุดก่อน ดูตัวใหญ่พี่น้อง
โอ้ยเนี่ยมาตรงนี้ดิมาตรงนี้ มานี่
เดี๋ยวหาเลาะนี่ก่อนนี่นะเลาะนี้ไม่หมดเลย
อ่ะ
อย่าไปทุบมันสิ ของชอบทุบให้มันแตก
ใช่เจ๊ดูเลย ว่ามันเป็นยังไง บาดมือ
โอบกอดหิน
ไม่มีบาดมือ
อ้าวอ้าว
ไม่ได้มาครับ
เก็บไปเก็บมาก็ได้เต็มถังเด้อพี่น้องเห็นบ่ ถังน้อยๆของเรา เรือแล่น ในหนอง <laughs> นั่นไงต้นแอปเปิลเราพี่น้อง เอาตัวใหญ่ นี่แหละตัวใหญ่พี่น้อง snake นี่แม่ ไม่ค่อยเข้าใจเบนดา นี่ สามตัวเห็นบ่ มันจะอยู่ใต้หินอะไรพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย